แค่หางเดียว
หางเดียว
หางเดียว
หางเดียวตลอดเลย
แต่ว่า50ก็คือ50
ค่ะ
มองหันเพิ่นว่าจังใดก็พ่อเลข54
54
ตัวสี่ตัวห้า
ตัวสี่ตัวห้า
อีหลาบอกเลย
ตัวสี่
สิว่าตัวสี่ตัวห้า
เอ้าขั้นสี่ตัวเดียว มันมาสิได้เงินเพิ่น
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกทุกท่านเด้อค่ะ เมื่อนี้มาตามคุณพ่อล่างอย่างเดียว54ไม่ต้องกลับเนาะค่ะ ร้านเพิ่นห้องบอกแต่ค่ะไปตรงกันกับปู่เขมิ้นนะคะ เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางตอนนี้ ค่ะมาลุ่มมาห่มมาตุ่มอยู่ บ้านอีพ่อแล้วเนาะ
ล่างอย่างเดียว54 54มันมีตั้งแต่51ครับ15 ครับ51 15บอกเบิด ตั้งแต่พุ่นละมา51แล้วก็15
จักงวดแล้วพ่อก็รำบอก
แต่มันเข้ามาสามงวดสามงวดเมื่อกี้นี่51กับ15ที่สามยัง
50
50นี่50นี่บ่ถือสิ50บ่ถือ
สวัสดี
ถือแต่อัน51แต่50นี่ ได้นำอาจารย์เพิ่นมาเอาอยู่ ฟังหวยนี่ เพิ่นมาเอาฮอดทีละอาจารย์เพิ่นมา บ้านนี้ งวดเมื่อกี้นี่ก็เลยไปหาเพิ่นแม่นว่าล่ะ
ค่ะ
ก็เลยเพิ่นก็เลยยกเลขให้เบิ่งวันนี้ล่ะผมก็ฟันธงเลย
ฟันทุ่งตัวใดก็
54เม็ดเดียว
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
ได้หลาย
ฮะ
เน้นไปที่ใจก็พอเน้น
เน้น54ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
โอ้ย
นี่แหละครับพ่อเตียงขอโทษเด้อพี่น้อง
พ่อเตียงนะครับนี่
ของแท้ไหมเนาะพ่อ
ของแท้นะครับ ตามถึงที่โอ้ยบาง
ตามจนเจอ
ตามจนเจอ
ส่วนมากตัวมาจากหลานครับพ่อเนาะ
ครับ มาจากหลาน
ฝันเหรอครับ หรือว่า
บอมบอกเป็นโตเลย
หลานพ่อนี่นะ
ครับเนี่ยมันเป่าอยู่โพดมองหัวรถนี่โพดน้อยนี่
ผู้หญิงผู้ชายพ่อ
มันยิ่ง
ผู้หญิง
มันตะกี้มีต้นย่อ ไม่ย่อแล้วมันเป็นคือประตูนี่เด้มันเป็นคือประตูนี่ มันสิเว้าคือประตูนี่มันก็ไปเคาะประตู เพื่อนเพื่อนเพื่อน เมื่อเพื่อนมันก็บอกว่า 51มันก็บอกพ่อว่า51 มันก็ออก 51
โอ้ เราเห็นผี
บาดนี้ ผมตัดออกแล้วผมเอาหินเข้าไปนะมันเบียดรถผมก็เลยตัดออก บาดนี้ผมก็ปวดขาดิหมอทำอยู่นี่ว่าไปตัดเฮือนเพิ่นว่าซั่นก็เลยเฮ็ดหอ
อืม
ครับ
ให้เด้เฮ็ดหอให้
อ
เฮ็ดหอยเพิ่นแล้วบ่ครับ
ืม
บาดนี้เพิ่นก็เลยบอก
เด็ก
45 5 54วันกี้นี่
อืม
บาดนี้อีก4มื้อ
ค่ะ
อีก 4มื้อยังสิได้
ต้องทำใจก่อน 4มื้อ
บ่คันได้ไปเว้าอีกบ่
บ่เขาอันนั้นมันบ่ได้เด้
อืม
มันมา
ต้องให้เพิ่นเว้าเองบ่พ่อ
มันสิบอกเขาเอง
อ
จ้า
มื้อเช้านี่ผืมไปรับเอาในบ้าน
ม
เขาบ่ได้อยู่นี่เด้ เขานอนในบ้านบ้านนี้พ่อแม่เขาไปเฮ็ดงานผมก็ไปรับเอา
อืม
บ้านนี้มันก็ถือขนมมามันก็บอกพ่อซื้อขนมให้หนูหน่อย มันก็เทให้หมดเลยห่อนึงอ่ะ
อืม
มันเทให้หมดเลยว่าแบ่งให้เพื่อนว่าซั่นมันว่า
โอ
เพื่อนอยู่นี่
้
เพื่อนอยู่นี่ล่ะ
สิมีผีเด็กหน่อยเลยเนาะ
มีหมู่มาเล่นนำ
อืม
บ้านนี้มันก็บอกว่าเทขนมแล้วจุดเทียนให้ด้วยพ่อว่าซั่น
โอ้
ก็เลยจุดเทียนให้มัน
จักขวบค่ะนี่หลาน
สิบ่3 ขวบ4 ขวบบ่
อ้าจังไดจังเฮ็ดเป็นเนาะ
ก็อยู่นี่แหละเดี๋ยวเอิ้นมา
หลานอยู่ไหมพ่อ
เอิ้นมาเบิ่งในเป็นหยัง
อยู่แตงโมแตงโม
เออ
แตงโม
ถ้าขอถ่ายรูปเพิ่นก็เอาผ้าห่มมาคลุมไว้
คำเพิ่นว่านี่บ่เป็นหยังนะพ่อเด้อ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเบิ่งกัน
บ่เป็นหยังว่าตามที่เพิ่นเคยบอกพ่อมานี่เพิ่นบอกมาจากงวดแล้วก็ค่ะ
3 งวดที่เข้ามานี่
สามงวด
3 งวด
อันเพิ่นงวดที่มานี่เป็นงวดที่4 บ่ครับพ่อ
งวดที่ 4งวดที่4
เจ้าก็ถือตลอดเลย
ถือ
แต่ก่อนที่เพิ่นสิให้แนวบอกตัวเลขพ่อนี่เพิ่นมีปฏิกิริยาจังไดก็
ไม่ถึงนะ ไม่ตั้ง
บ่มีบ่
บ่มี
แต่พ่อคือว่าเพิ่นย่างไปคุยกับ
ก็คุยกับอันนั้นล่ะ คุยกับโพดน้อยน่ะตะกี้มีต้นย่อแล้วมันจะเป็นแผล
ค่ะ
เป็นแผล ต้นย่อมันเป็นแผลเป็นคือประตูนี่ล่ะ
ครับ
มันก็ไปเคาะ ต้นย่อน่ะ
อืม พ่อเว้า
เพื่อนออกมา
อื
คันเขาบอกว่าไปคุยกับเพื่อนเรียกเพื่อนไปบิ๊กซีมันว่า
ม โอ้หัวจักไปฮอดบิ๊กซี่
มันว่าเพื่อนไปบิ๊กซีเพื่อนยังไม่มาเลยว่าซั่นมันว่า
ป่า อ๋อ
เลยก็ขนหัวลุกขึ้นกันเลยผู้อยู่นี่ก็ได้
อืม
แต่ว่าพ่อนี่บ่เห็นหยังจักเที่ย
แต่ว่าภูมิ
บ่เห็น
อ๋อค่ะ
แต่ก็แข็งอยู่มีผู้หนึ่งมาขี่ซาเล้งขี่สามล้อมาเอากระเบื้องมาส่งผม มากระดิ่งเขาเจ้าดังดิ โอ้แข็งคักเนาะมึงนี่ว่าซั่นเขาเจ้าว่า
อืมกระดิ่งจังใด
แต่ผมอยู่นี่บ่เป็นหยัง
ผู้คนสัมผัสได้
บ่เป็นหยัง
เด็กน้อยเพิ่นมักมีจิตสัมผัสเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เพิ่นมักเห็นในสิ่งที่เราบ่เห็น
แม่นแม่นแม่น เป็นเทื่อมันขี่ซาเล้งเมื่อกับแม่มันก็มันมีบ้านหลังนึงที่อันเอาเสาใหม่ เอามาเฮ็ดเสาโซ่ มันบอก แม่แม่แม่ผีผีว่าซั่น
เอ้า
มันชี้ใส่เสาเฮือนเขาเจ้าเฮือนใหม่ เฮือนโซ่เสาใหม่นะมันว่าผีผีว่าซั่น
ยืนทางนี้เขาว่าเป็นแม่รัดเด้
<laughs>
ก็คือต้องรออีก4 วันนะพ่อ
ต้องรออีก4 วัน
ส่วนตัวพ่อฝันบ่
บ่
บ่ฝันนะ
ฝันกับว่าเขา
บ่ ถ้าเอาน้ำหลาน
ถ้าเอาน้ำหลาน
โอ้ยหลานบอกแม่นปานนี้พ่อเสื่อน
โอ้ยธรรมดาได้รถเป็นขั้นเลยดิ
อันนี้ก็พอ
ได้รถอะไรพ่อได้รถอะไรได้รถ
บ่เพื่อนหน้าที่หลานบอกนะ เอาแม่นตัวมัน3 งวดแล้ว
หายใจถึงเลยเป็นขั้นเนาะพ่อเนาะ
แม่นถ้าใจถึงอ่ะ
3 งวดติดเลยบ่พ่อ
บ่เว้น05เว้นแต่05
เว้น
จะบอกตรงๆบ่คะพ่อ
ตรงๆนี่แหละ15 51นี่แหละ
โอ้ไม่ต้องกลับเลย
ไม่ต้องกลับเลยแล้วก็คู่เดียวด้วย
ตัวเดียวเนาะ
บอกตัวเดียวเลย
คือ54หั่นล่ะ
54ก็บอกตัวเดียวเลย มันบอกแต่กลับอยู่ดอกมันบอกว่า4เอ้าคันได้4ตัวเดียวสิเอาหยังใช้บ่ได้เงินน่ะเอาหาใช้ว่าซั่น ก็เท่านี้ล่ะ
ผู้พ่อพันมักหาซี่
ก็เลยว่าก็เลยว่าหาซี่เลย เพราะว่าผมเบิ่งในโทรศัพท์เบิ่งหยังกับมันเลข4มันอยู่หลักหน่วยนะ ผมก็เลยฟันธงเลยว่า54
ล่างอย่างเดียว
ล่างพร้อมเนาะเหมือนเนาะ
แม่น
<laughs>
ยังว่า
กลับที่ถาม
บ่ต้องกลับพร้อมเนาะ
กลับบ่
เล่าชัดเจนเลยแหละจน
โอ้ก็ยังว่าคนโทรมาว่าซั่นหมู่ซุมคู่เขาก็โทรมาเออมึงได้หลายบ่ได้ว่าซั่นโอ้ย
เพิ่นเห็นคลิปอีพ่อ
พระเจ้าเห็นคลิป
พ่อก็บอก YouTube อยู่พอเราพ่อเราก็ดีอยู่ YouTube ป้าไปหาเด้อป้าไป
แม่นอยู่
มื้อนั้นพ่อบอกหางเดียวจังได54เลยเนาะประกาศบอกไหม
ผมไปซื้อแล้วเฮ็ดจังได๋ไปบอกเขาว่าบน200ล่าง50ผมก็งงผมคือกัน
ดวงมีซ้ำนั่น
บ้านนี้ ซื้อมาแล้วเอามานอนเสียงก็บ่ฝันนี่หยัง
อืม
แต่ผมมักเอลีบาทนี่ผมเปลี่ยนจากตัวนี้ได้บาทนี่ เปลี่ยนจากตัวนี้ผมไปซื้อ73 72ไปทุ่มตัวนี้เมื่อ4,000
เปลี่ยนใจมาก
เอิ้นว่าดวงเนาะพ่อ
ดวงอีหลี
ดูแขน
ว่างวดนี้สิบ่ซื้อบอกยายแล้วว่าบ่ซื้องวดนี้งวดนี้สิบ่ซื้อเลย
บ่ซื้อเลย
งวดนี้แต่ยายซื้อผู้เดียว
ยายดวง
อันใดก็
ยายเพิ่นดวง
แสดงว่าที่ได้เยอะนี่ยายใช่ไหม
ยายงวดที่แล้วก็ยาย
งวดที่แล้วยายได้เท่าไหร่งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วได้20,000
งวดนี้ได้เยอะไหมยาย
งวดนี้ได้17,000 16,000งวดนี้ได้16,000
เลขแล้วก็ว่าหลาน
ขนาดตรงๆเนาะพ่อเนาะ
แต่หลานที่บอกน่ะเป็นหลานสาวแม่นบ่
หลานสาวบ่แม่นหลานสาวเหลน
เหลนอายุจักปีแล้วจ้ะ
ใช่เหรอ
บ่เป็นหยัง
เท้า
เพิ่นอายุจักปี
ไอ้แตงโมจักปีอยู่กับเขาว่าอนุบาลไหม
อ๋อเพิ่นอยู่อนุบาล
แม่อนุบาลเล็ก
ชื่อน้องแตงโมติจ้ะ
แตงโม
ได้บ่ได้เลย
ออก3 งวด
3 งวดเว้น05
อันงวด
เว้น50
05บ่ถือ
บ่ถือบ่บอกงวดนี้บ่บอกเลยเด้
งวด05บ่บอก
บ่บอกเลยเด้บ่บอกเลย05นี่บ่บอกเลย
นี่จ้ะ
พ่อถืองวดก่อนก็ได้
แต่ว่าตัวเลขของพ่อ วันนี้บ่ท่านได้
แม่นบ่ทันได้
แต่วันนี้ที่แม่นว่าพ่อที่ไอ้พ่อถือเมื่อนั้น
แม่น
แต่เป็นหยังก็เขียนแต่นี่พ่อยังว่านะพ่อได้ว่าอยู่ว่า
นี่ละ
แต่พ่อยกโชว์ได้พ่อ
นี่
ยกไปรอบๆด้วยพ่อยกไปรอบๆ
ใบนี้เลย
ใบนี้แหละ
อันนี้ของงวดที่แล้วนะพ่อเนาะ
งวดที่แล้ว งวดที่ผ่านมา
ถามว่าพ่อมักตัวไหน งวดก่อนน่ะ
ป้าไปเบิ่งดูยาย ป้าไปเบิ่งหลานครูบอกเด็กแม่นๆเนาะ
บอกแม่นคัก
ที่ว่าไม่ต้องกลับเนาะ FC โอ้ยางตำกระจก
เอาของมาให้ที่
ตัวหาตัวซี่ ตะกี้เนี่ยตัวซี่ตัวหา มานี่ตัวหาตัวซี่เนี่ยซ้ายอันนั้นเด้อ
นี่บ่พูดนี่บ่
แม่พาไปชี้โพนหน่อยโพนไหนแม่
นี่เด้อ นี่เด้อโพดนี่ล่ะ
แม่ได้เยอะไหมวันนี้
เฮาได้10,000เดียวจะเลขหาสี่ค่ะ เฮาเลยฝันว่าได้กบเฮาก็เลยซื้อ94
94ก็ได้ดิแม่บนนะ
ได้อยู่
โอ้
หลานคนใดล่ะแม่บอก
โอ้ยนี่นั่นดิอีนี่นั่นดิพูดน้อยๆนะ มันมามันสิมาเคาะเห็นบ่ต้นย่อนี่พอเลยตัดเพราะว่าเอาที่ดินเขาบ่ได้
ไม่ต้องกลับเพิ่นว่าเมื่อกี้นะ
มันก็เลยว่าโอ้ยอีพ่อมาตัดข้อเพิ่นน้อยสั่น บาดนี้ก็เลยไปเบิ่งน้ำปูสารปูอันเยาอยู่หั่นเพิ่นก็เลยว่าเจ้าไปเฮ็ดเด้อเอาสังกะสีเฮ็ดก็ได้ดอกมันก็เลยมาเฮ็ด เพิ่นบ่อยู่แล้วว่าสั่นบาดนี้มันเลยว่าเพิ่นมาอยู่แล้วแม่ว่าสั่นก็เลยให้มาเบิ่งหมู่บ้านนี่บ่เพิ่นเฮ็ดออกที่ลาไปเบิ่งเด้อมาไปหมู่มาไป มาแล้วแม่มาอยู่แล้วว่าสั่นเพิ่นให้ตัวใดตัวหาตัวสี่
งวดที่แล้วใช่ไหมแม่
เอองวดเมื่อกี้นี่ตัวหาตัวสี่ เท่านั้นแล้ว
งวดนี้มาบอก
มันบอกกันอีพ่อเลขมันบ่ไปใส่ดอกว่าสั่น ว่าหันมันบอกตัวสี่ตัวหาแม่นบ่บาดมันว่าตัวหาตัวสี่เด้อพ่อ
กลับ
ที่เพิ่นว่าอันกลับกัน
กลับกัน
งวดนี้แม่นบ่แม่
งวดนี้มันว่ามันบ่ไปใส่ดอกแม่ว่าสั่น
งวดนี้ตัวใดก็แม่
ตัวหาตัวสี่ว่าสั่น
ตัวห้าตัวสี่
อีพ่อ ว่าสิร้อยติพ่อ
ที่ร้อยดิ
คุณแม่
พ่ออย่าเพิ่งสะกิดพ่อ
ผมสิปล่อยเลย
โอ้ยลูกข่อยเบี้ย
งวดวันที่16มีนา
ค่ะ
68หลานผมบอกมาแล้ว
ตัวไหน
ตัวไหนครับ45
ตัวเก่า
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 บ่ไปใส่บ่พ่อ
บ่ไปใส่45แล้วก็กันไว้แน่ กันบนกันล่าง
ค่ะ
กันบนกันล่าง
ตัวเดียว
ตัวเดียว
หางเดียวเหมือน
หางเดียวเหมือนเดิม
คุณพ่อ
ครับ
บ่ได้ยินครับทั้งพี่
45
ครับ
45แต่ให้ซื้อเบอร์ล่างงวดนี้บอกว่าฟันธงให้ล่างให้บนให้ซื้อเบิร์ดกลับไปน้ำ
ครับ
ครับ
หลานน้อยผู้เก่าน่ะบอก
พวกเก่าอะไรนี่มองมันถามมันเรียกขนมมัน
หน่อยใช่ไหมพ่อ
ฮะ
อักไม่อยู่แล้ว
เออว่าผมบอกมันก็บอกผมอยู่ทีแรกกันว่าอีก4 วันว่าซั่น
ครับผม
ถ้าสิเอาสามตัว
ค่ะ
ก็คือ445
445
ครับ
โอ้
เพราะว่ามันบอกว่าอีก4 วันก็เลยเอา445เลย เป่าหน้า
ลุด
เป่าหน้า
เลย
ครับ
ไหนกว่าพ่อ
ย้ำครับย้
445
สามตัว
สามตัว
พอเตียงอดบ่ไหวแล้วเด้อพี่น้อง
เพราะเจียวผมก็ได้แล้ว ที่แรกผมว่าสิกักไว้ก่อน
โอ้
บานนี้บ่กักแล้วย้ายผมเปิดผมก็เลยเปิดเลย
ตัวไหนพ่อตัวไหน
ตัวไหนพ่อย้ำชัดๆสองตัวก่อน
45
สามตัวพ่อ
445
445 โอ้
ครับ
เด็ดพี่น้อง
เอานามานี่นะจ้า
ย้ำงวดประจำวันที่ 16 มีนา 445
คอนี่
การไว้
อืม
45 บนล่าง
บน
ไปกลับด้วย
ไปกลับด้วย
ครับ
กับบ่แน่เด้วันอีก4 มื้อเพิ่นอาจสิบอกเพิ่มอีกก็ได้เนาะ
ครับ
แต่ว่า
ถ้าฟังอีกรอบ
อีก4 มื้อ
แม่น
มารอฟังอีก
ครับ
หนึ่งเนาะพ่อ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นรูดมาแล้วก็คือตัวใดก็จ้า
45
45
ครับ
สามตัวเลยครับ
445
45445นะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าเพิ่นมาซื้อกับหมู่ติตรงใดพ่อตรงใด
นี่นี่นี่
ถ้าไปเบิ่งแม่จ้าพ่อ
นี่เด้นี่
นี่บ่ครับ
โอ้นี่
โอ้เป็นขึ้นหน้าต่างติที่เราเพิ่นไปเคาะบ่พ่อ
เออตะกี้มีไม้ย่อดิต้นย่อมันสิเป็นว่าวขึ้นหน้าต่างนี่ล่ะคือประตูนี่ล่ะ
พ่อไปยืนอยู่โพ้นไปหยังพ่อ
ฮะ
ไปยืนอยู่ใกล้ๆโพ้นดีกว่าสิได้เห็นโพ้นนำเนาะ
มีอีหยังให้
โพ้นเพิ่นเอิ้นโพ้นให้โชค
โอ้พ่อเลยเฮ็ดอันนี้ให้เพิ่น
ตะกี้นี่มันสิมีมองว่าวอยู่นี่
ค่ะ
ว่าวอยู่นี่เออบัดมามันสิมาเคาะนี่
อืม
เมื่อเช้านี่บอกผมเอาขนมเทใช่นี่เทเบิดถุงเลยว่าซั่นแล้วก็บอกผมจุดธูปนี่
ครับ
ว่าซั่น
เพิ่นบอกเองเลยดิพ่อ
เออบอกเอง
สิมี
จุดธูปจุดเทียนว่าซั่นนี่จุดนี่ว่าซั่นผมก็หาเทียนมาจุดให้
เดี๋ยวก็เทขนมนั่นได้ไหมที่พ่อเทไว้
ผมเทไว้เมื่อเช้านี้มันนั่นแหละบอกผมอ่ะ
บอกว่า
ให้เทขนมให้หน่อย
ให้เพื่อน
เออให้เพื่อนบ้านนี้ผมว่าเทเบิดบอกเทเบิดเลยว่าซั่นผมก็เทให้หมดบ้านนี้เทขนมแล้ว จุดเทียนให้ด้วยว่าซั่น
โอ้
เออน้อยๆนะบอกผมจุดเทียนให้ด้วยว่าซั่น
เขามาไม่จังหวัดแล้วครับ
งวดที่4เด้อนี่เด้อ
งวดที่สี่
งวดที่
มาเป็นอยังงวดหนึงเพิ่นมาบอกที่พ่อ
4เออบ่บอกงวด05นี่บ่บอกเลยเด้อ05บ่บอก
ที่บ่บอกก็คือบ่บอก
ครับบ่บอกเลยถามจังได๋ก็บ่บอก
ค่ะ
บ้านนี้มาบอกงวด54มื้อวานนี้
ครับ
บ้านนี้ก็มาต่องวด45
สี่
สามตัวประเทศเนาะพ่อเนาะ
สามตัวกะ445มักก็จังค่อยซื้อบ่มักก็ผ่านไป
แต่ว่าก็ยังมียังค่าอยู่ตรงที่เพิ่นว่าอีก4วัน
เอออีก4วันนั่นน่ะก็เลยเอา44นี่ล่ะ445นี่
พ่อบ่สิอักไว้คักๆเป็นพ่อ
แม่นผมว่าสิให้มันนั่นเท่เดียว
แอดมินมันโหดี
เออก็เลยว่าสิเอาไว้ให้กะว่าลูกหลานบอกดีๆแล้วจึงสิมาปล่อยเท่เดียวนะนี่เอาล่ะกระจันกับปล่อยต่อเวลาไปเลย ต่ออันงวดไปเลย
อดไว้ยังได้กับบ่อยู่ติครับ
แม่นอดไว้จังไดก็บ่อยู่
โตได้หรอพ่อ
45
45
สามตัว
445
เอาพี่น้อง
พี่น้องคักคักบ่บาน
คักบ่บาด
บ่บาน
บ่ต้องเขียนหรอกครับเพราะเลขมันตัวเดียว
ตัวเดียว
445เนาะพ่อเนาะ
45
แต่ว่าเราก็
45 445
น้องเพิ่นบอกนำ
อีก4มื้อเดี๋ยวจังไดผมโทรไปหา หรือก็โทรไปหาผมก็ได้
ครับ
อีก
เพราะว่าน้องว่า
อีกเจ้าน้อยเขาก็จะได้ให้แล่นเป็นเครื่องแล้ว3-4มื้อนี่
ใส่แม็กไว้
เขาจะให้รถแล่นเป็นเครื่องแล้ว
อ๋อก็สิเร็วรถสิแล่นมาได้เนาะ
เออรถก็สิได้แล่นเครื่องคอนกรีตแล้ว
ตอนแรกสงสัยเขาสิให้แล่นทั้งเทิงแล่นทั้งใส่เนาะทาง
เขาให้
ทางถนนถนน
ถนนเขาให้กับเจ้
เป็นเฮ็ดทาง
สุดว่านนี่แม่นนี่
ลูกคุณ
มี
อีนั่นมีเส้นที่แม่มันเด็ก
แม่เพิ่นก็มีเส้
แม่มันมีเส้นเด็ก
แล้วเพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็อยู่กับปู่กับย่าเนาะอยู่ใกล้คำชะโนดเนาะจ้ะ
แม่นแม่น
มีสิ่งอย่างที่เพิ่นแบบเห็นแต่ว่าเฮาบ่เห็นเนาะ
เออแต่แม่มันน่ะไปนอนที่บ้านผัวมันน่ะนอนบ่ได้ผู้นี้
บ่กันคันรถส้นคนตายอยู่หนทางสิมันสิผ่านหนทางบ่ได้จีๆนั่นแม่มันนี่นะมันสิเห็นยืนพึ่งวึงเลือดใหญ่ยำยางโลด มันเจ็บหัวมันเว้นอยู่ทางอื่นโลดอีน่ะอีแม่มันน่ะมันมีเส้นจังน้อยมื้อนี้มีเส้นเบิดเด้เนี่ยอีใหญ่นี่ก็มีเห็น
แล้วก็อยู่นี่อยู่หน้าบ่พ่อบ่แม่นี่ก็สิมี
มี
เช้านี่ก็มีเห็น
เจ้าที่
ผู้ใดก็ว่ามีผู้ใดก็ว่ามีหมอถ้ำอยู่นี่ก็ว่ามี
พระอาจารย์มา
นี่หมอถ้ำนี่
ตรงๆเนาะ
แม่น
กันมาเอาอยู่โพ้นนี่สิ
บ่เคยมาบ่เคยให้ผู้อื่นมาเด้
ครับ
บ่พระอาจารย์ที่เพิ่นมาทำพิธีที่ได้หาอยู่ทางใน
พูดข่าวมวยพูด
แต่ว่าอยู่นี่ก็มีแต่ในร้านน้อยสัมผัส
เออ บ่ได้โฆษณาปานนั้น
คนใดคนใดอีหลานี่บ่
นี่
อ้าวอีหลาโอ้ลูกคือมาปิดหน้าปิดตาแต่ลูก
ก็เป็น
จากตลาด
อยากอาย
นั่นให้ได้
อีพ่อสิซื้อจักรยานไฟฟ้าให้
โอ้
อีพ่อซื้อให้หลายหลีเด้อว่าซั่นตัวใดล่ะลูกตัวซี่ตัวหานั่นแหละว่าซั่นงวดเมื่อกี้นี่เด้
จ้า
โอ้ยพ่อบัดถึก 3,000 กว่าเนอะ ลงแม่คือเก่าก็ยังว่า
บอกงูคักแล้วบอกคักอีหลีบ่แม่นะ
ลูกไผ่ก็ได้10,000 เดียว ลูกไผ่บัดฟันได้สามตัวซื้อได้หั่นน่ะมันได้30,000ค่ะ
54ล่างตัวเดียวไม่ต้องกลับเนาะ
ทั่วประเทศเนาะ
วันเราจะได้หลายเป็นล้าน
โอ้ย
ก็จนว่าคิดพ่อพ่อออก54คิดพ่อพ่อเลยเด้
ปู่อันนี้เสียของเรา
บ้านนี้หมู่อยู่ไกลๆมันก็โทรมาหมดเนาะงวดหน้าบอกนี่เด้อว่าซั่น
เปิดละอุกอัง
ว่าเป็นหยังดอกพ่อ
ยังว่า
เนาะแต่ว่าขันซ่าที่ว่าเสียหลานหน่อยนี่ได้รถเป็นขั้นแล้ว
แม่นเอ้าผมซื้องวดนี่4,000
แต่แม่ใหญ่มันนั่นไปเฮ็ดงานพัทยา
คันว่าเพิ่นนั่น
ตลอดเด้
เอาเงิน4,000มาซื้อเลขตัวเดียวนี่ติมันก็เหลือตัวรถอ่ะ
มันสิว่างวดเดียวมันก็มาตามปึกคือเรา
คือจังหวัดหาหนึ่งคือว่าเขาสองเทีย
มันสิบอกล่วง
เอาก็หาหนึ่งเว้นอีกงวดหนึงก็ออกหาหนึ่งอีกนี่
มันสิฟังแตะความมันเว้าผู้ใดถามคันผู้มันถือสโลกเดี๋ยวมันก็บอกเองของมัน
จ้า
สิบ่ได้ลอยมากบ่ ลอยมาทีละคนน่ะเป็นหยัง มาไผสิถึงสรุป
แต่ว่าค่อยกลัวกันย้ายมาผู้เดียว
จะ ตื่นอยู่เนาะตอนนี้เนาะคนยังตื่นอยู่
อีหลาบ่บอกเด้อว่าซั่นเอ้าบอกเพิ่นโลดลูกอีหลาสิแพงไว้หยังถามเพื่อนเพื่อนว่างได้เด้เพื่อนมันว่า
โอ้ยังเห็นอยู่
ยังเห็นอยู่เด้
โอ้จะเอาขนมให้อีหลากัน
บ่ว่าซั่น
โอ้เอาเงินให้อีหลาเพื่อได้มื้อรุ่นได้ซื้อขนมมาสู่เพื่อนกินใส่น้อผู้ใด
ออกอีกระปูทิมก่อนผัดบ่ตีอีกระปูว่านี่เอาตะกบ
อาจารย์ถือทั้งหมด
โอ้ยสามตัวใหญ่
ปูกับแปดติด
โอ้เอากระปูออกก้อนไปลอยน้ำอยู่พุ่นได้กระปูก็ดีเอากบออกมาตัวบักยาก็ลอยน้ำไปก่อนแต่ว่าแม่อันอีนี่น้อยดีว่า
เตียงนี่ซื้อ
ที่บ้าต้นก็ถือเครื่องเหล็กบนเหล็กลางเนาะ
คือ
ข้อมูลจากใกล้ๆยากหลานจังซี่เป็นว่ามันโทร
มั่นใจตัวเล็ก
พี่บ้านั่นล่ะถือข้อเหล็กบนเหล็กลางพุ่นน่ะ
เนาะอันนี้เป็นทุ่ม
แล้วบ่งจากข้อด้อยของถือเหล็ก
73ได้หลาย
ถือทั้งหลานอีกวันหนึง
73
คือว่าลูกไผ่ได้ทั้งสามตัว
ลูกไผ่นี่มันเบิ่งอันมันฝัน มันเบิ่งใน TikTok บ่พอ
เออเบิ่ง
แต่ลูกได้อยู่30,000กว่าๆแม่
โอ้ว่างั้นแล้วได้สามตัว
แม่ก็ได้54นี่ได้10,000ก็ว่ามันออกเลขกันเล่าแล้วว่าซั่นก็เลยบ่เอาหลาย
เอานี่ไปก่อนเดี๋ยวอีก4 มื้อเฮาค่อยมาตามอีกเนาะพ่อเนาะ
เอออีก4 มื้อจะมาตามร้านไหม
เพราะว่าเพิ่นว่าเพื่อนจะบอกอีก4 มื้อนั่นบ่ค่ะ
เอาทั้งแต่ละทางเอาทั้งพ่อยกขึ้นเลยนะครับ
ยกไปเลยเลยยกไปเลยจ้ะพ่อ
หางเดียวไม่ต้องกลับคือว่า
ชุดเดียว
นี่ก็ชุดเดียวซ้ำเม็ดเดียวแล้วนี่ก็ได้ เม็ดเดียวแล้วนี่